สวัสดีครับเพื่อนๆชาว mirage attrage นะครับ วันนี้จะมาดู วิธีการเปลี่ยน กรองแอร์นะครับ หลายๆคนอาจจะซื้อรถมือมาใหม่นะครับ อาจยังไม่เคยแกะนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดู นะครับ กรองอากาศ ไม่ใช่กรองแอร์นะครับ ก็จะอยู่บริเวณในคอนโซลนะครับ ของผม ก็จะรกๆหน่อย วิธีการแกะนะครับก็ ดึงออกมาตรงๆเลย นะครับ มันก็จะ <coughs> หลุดออกมาอย่างนี้ นะครับ อ้าว พูดถึง กรองแอร์ ก็มาเจอตัวที่ทำให้เกิดเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ อันนี้ผมเจอเองก็แก้ไขไปแล้วก็คือไอ้กล่องนี้แหละครับ กล่องนี้ มันสั่นอย่างนี้ นะครับ มันสั่นทำให้มันเกิดเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งผมก็เอา ผ้าปิดจมูกเนี่ยพับแล้วก็ไปยัดไว้ข้างหลังนะครับ ก็แก้ไขปัญหาเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบริเวณแกะหน้าได้นะครับมาดูต่อตรงที่ เปลี่ยนแผ่นกรองแอร์นะครับ มันก็จะมีเดือยอยู่ตรงนี้ นะครับเราก็บีบ แล้วก็ดึงออกมานะครับฝั่งนี้มันก็จะเป็นเดือยให้เรา ถอดออกมาอย่างนี้ นะครับ ก็จะเจอกรองแอร์อยู่ข้างใน นะครับแล้วก็ถอดกรองแอร์ออกมานะครับ แบบนี้ นะครับ โอ้ก็มีความสกปรก นะครับ อันนี้เป็นกรองเพิ่งจะเปลี่ยนมานะครับมันก็เลยอาจจะดูไม่ ดำสักเท่าไหร่ วิธีใส่ก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ตัวล็อกนะครับแล้วก็ เสียบล็อกทางด้านซ้ายก่อน แล้วก็ดันเข้าไปตรงๆ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับการเปลี่ยน กรองแอร์ นะครับง่ายๆอะไรก็หาซื้อได้ตาม Lazada นะครับ ที่ผมซื้อมานี่ตัวน่าจะ80นะครับแต่มันก็มีตัวราคาที่ถูกกว่านี้อีกก็มี45 บาทก็มีนะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับวิธีการประกอบเกกับก็คือ ง่ายๆนะครับ มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ นะครับ เอาเดือยวางซ้าย ขวา ให้ตรง นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเลย ครับผม แล้วก็ดันขึ้นไปตรงๆครับดันขึ้นไปตรงๆเลย แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม